สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆลุงป้านาทุกท่านเลยครับ ผม Lek ครับ จากช่อง Lek เดินในป่าครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้มากับเพื่อนนุยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนุยนะครับจากช่องนุยบ้าครับ
ก็ นะท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงเลื้อยเสียงอะไรนะ ผมเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่คนมาตัดไม้ทำลายป่าหรือเปล่านะ หรือไม่ก็เขาเนี่ยอาจจะมาทำไร่หรือเปล่านะเขาอาจจะมีไร่อยู่แถวๆในป่านี้หรือเปล่านะ ก็นะครับ วันนี้เนี่ย ผมจะไปเยี่ยมท่านฤาษีกันนะ ซึ่งท่านฤาษีเนี่ยพี่ๆลุงป้านาเนี่ยอาจจะเคยเจอกันนะ ผมเนี่ยไม่ได้ไปมาเยี่ยมท่านนานแล้วนะ เผื่อมีพี่ๆท่านไหนเนี่ยคิดถึงท่านนะก็ กล่าวว่าผมเนี่ยจะไป เยี่ยมท่าน ครับผม ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามเลยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ แล้วก็นะครับผมก็ฝากติดตามช่องเพื่อนนุยด้วยนะครับขอชื่อช่องอีกรอบสิ
นุยลุยป่านะครับ
ครับผมไปเจอกันในคลิปครับ นะครับ
ก็นะครับตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้นะ
ก็สนุกนะ
ผมเนี่ยก็จะเดินไปให้ท่านฤาษีนะ
ไม่ชอบเป็นไหนเพราะว่าผมไม่ค่อยได้
แล้วก็ มีพี่ๆเนี่ยบอกให้ผมเนี่ยถือกล้องดีนะโอเคครับ
เรียน ได้รับชม
คลิปนี้เนี่ยผมจะพยายามถือกล้องให้ดีที่สุดนะ
เขา งาน
ให้พี่ๆเนี่ยได้เจอกับธรรมชาตินะ
เรียน นะ ซึ่งเนี่ย
ผมจะพยายามปรับปรุงตัวเองนะ
สอบ ก็ต้อง อ่านหนังสือให้เยอะ
ก็ ครั้งที่แล้วนะผมอาจจะ
จะได้ทำ
ทำได้ไม่ค่อยดีนะแบบพี่ๆเนี่ยก็จะบอกว่าผมเนี่ยถ่ายกล้องกับมือนี้ใช่ไหม ตอนนี้ผมจะแก้มือใหม่ครับนะครับมือถืออย่างนี้นะ
แต่ตอนนี้
ขาตั้งกล้องผมเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะไม่รู้ว่าไปไหนวะนะ
ไม่พอใจว่า
ผมก็ไม่ค่อยอยากยืมของพี่แย่นะกลัวแบบรบกวนเขานะ
วัน ได้ อ่าน
ก็เลยต้องถ่ายกับมือนะอาจจะแบบ
หนังสือ เราที่ผม
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็ ผมก็จะถ่ายไปด้วยแล้วก็
ถือว่าดีนะ
พูดไปด้วยนะเพราะว่า
เล็กเนี่ยได้
ผมเนี่ยก็จะเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็คุยกับท่านผู้ชมไปเรื่อยๆ เพราะผมก็เริ่ม เข้ามาสู่
ตอนนี้
ป่าครึ่งๆเลย
ก็อาจจะได้ยินเสียง แบบมี
ผมก็เลย
อะไรสักอย่าง
จะถ่ายให้พี่ๆเนี่ยได้รับชมนะ
ที่ผม
จะได้
ก็ให้แบบ คนมา ตัดไม้อะไรแล้วก็มาทำ ไร่
เหมือนทางที่ทางที่อยู่ก็ เป็นทางนี้นะ เดินมาได้สักพักนะรู้สึกว่า เหนื่อยมากทุกคน ตอนนี้ก็ อากาศอาจจะอึมครึมเล็กน้อยนะ อ๋อมันผมรู้แล้ว
อือฮึ
<sighs> รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันใกล้จะถึงแล้วนะที่ท่านฤาษีอยู่นะ
อ๋อ หรือว่าเขาอาจจะจริงๆนะ
ทางไหนอะนุ้ย ทางนู้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ไปทางนั้นแหละ
ทางใช่ไหม ก็ร้อนๆก็ จะมีเสียงจักจั่นนะพี่
ไม่อยู่ได้
เพราะว่าร้อนมากยิ่งถ้าแดดออกเมื่อไหร่นะคือ
อืม
จักจั่นนี่คือร้องดังมาก ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะที่ผมนั้นได้ไปคัดหาคุณพ่อนะ มีพี่ๆท่านไหนนะชอบคุณพ่อครับก็ สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ตอนนี้เนี่ย มันจะหาทางไปไม่เจอนะ
ใช่
ปกติเรามาเราเดินมาที่แป๊บเดียวถึงนะ
ใช่
ครั้งนี้รู้สึกเดินไม่ถึงนะ รู้สึกตรงนี้นี่มันจะเป็น ที่ที่เราเนี่ยเคย เจอคนบ้าหรือเปล่า
นี่เหรอ
ผมก็ไม่แน่ใจ เหมือนจะเป็นแถวนี้หรือเปล่านะที่ผมเนี่ย เคยโดนคนบ้าไล่ฟันนะ ไปดูด้านนู้นนะ ปกติผมมาผมต้องเจอท่านฤาษีทำไมครั้งนี้ผมมาผมไม่เจอ รู้สึกแปลกใจหรือว่าป่าเนี่ยมัน ร้อนหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจอุ้ย พี่ครับรู้สึกว่า มันจะเจอแล้วนะ
ใช่ไหม
ใช่นะ ลองไปดูกันนะว่าใช่ที่ท่านฤาษีหรือเปล่าแต่รู้สึกมันจะไม่เจอตัวท่านฤาษีนะ
อืมได้ดูเจอแล้ว ลองไปดูนะว่าจะเปล่า
ทุกคน ผมเนี่ยได้เจอที่ที่ท่านฤาษีเนี่ย อาศัยอยู่นะแต่ว่า มันจะไม่เจอท่านฤาษีนะ เอ้า พี่ครับ
นี่ผีไม่มีเหรอ
มันท่านฤาษีแกเนี่ยไม่อยู่นะ ปกติแกจะมานั่งเป็นบำเพ็ญเพียรอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่หรือไง
หรือเขาอาจจะเปลี่ยนที่หรือเปล่านะที่มันร้อน
ซึ่งมันก็ไม่ร้อนนะ แกจะไปปักกลดอยู่ที่อื่นหรอ
ไม่ทราบเหมือนนะ
ก็ว่าคินเนี่ยจะมาเยี่ยมท่านฤาษีนะ เออสุงเค เออสุงเค เหมือนท่านอะแกจะไม่อยู่นะ
เหมือนจะไม่อยู่จริงๆอะ
หรือว่าแกจะไปปักหลักที่อื่นนะผมจะลอง ไปหาท่านที่อื่นนะ แต่ผมจะไม่เจอท่านแล้วนะ นั้นผมก็ไม่แน่ใจนะว่าท่านเนี่ยแกไปไหนนะ เพราะตรงนี้น่าจะท่านน่าจะไม่อยู่นะหรือว่า ท่านเนี่ย ไปที่อื่นแล้วหรือเปล่าหรือว่า ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นผมรู้สึกว่าเป็นห่วงท่านไงไม่รู้นะ
นี่คือในป่านี้เขาเอาไม้
ฤาษีไหมเนี่ยเออสุงเคอร์ เฮ้ยทุกคน รู้สึกว่ามันจะได้ยินเสียงท่านนะ ลองลงไปหาดูกันไหม
อืม
ขออภัยนะทุกคน นี่เมื่อกี้หนุ่ยได้ยินเสียงไหม
ไม่
ไม่รู้แล้วพี่ หรือมันคนแบบมาหลอกหรือเปล่า เออสุงเคอร์ ได้ยินเสียงแบบแว่วๆนะ
ไม่ได้ยาว
ทุกคน
ตอนนี้เนี่ยพวกผมทั้งสองคนก็ได้เดินอ้อมมาแล้วนะ
โดนแบบอ้อมไปไกลมากเสียงไม่เจอท่านฤาษีนะ
ใช่นะ
ผมว่าเนี่ยอีกไม่นานเดี๋ยวผมจะกลับมานะทุกคน ผมเจอรูแย้นะผมไม่แน่ใจนะว่าใช่รูแย้หรือเปล่า
อืม
พี่ๆน่าจะดูนะ
เอ้ยรูแย้นี่ตัวน่าจะใหญ่มากเลยนะผมว่าเนี่ย
มันได้ไหม นี่นะพี่
เราหาสักพักเราก็วกกลับมานี้กันนะ
ผมจะ ตอนนี้ผมจะเริ่ม
ก็เดินมาไกล
เดินมาถึงปากทางแล้วทุกคน แต่ไม่เจอท่านฤาษีเลยนะ ได้ยินแค่เมื่อกี้เหมือนเสียงคนเรียกนะมาผมก็ไม่เจอนะ
ใช่
เฮ้ย พี่ครับ นั่นใช่ท่านฤาษีหรือเปล่า เฮ้ยทุกคน ไม่แน่ใจใช่ท่านฤาษีหรือเปล่านะ เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยเหมือนจะเป็นท่านฤาษีนะ
ใช่หรือเปล่า ท่านฤาษีผมแกไม่ใช่อย่างนี้ดิ ใช่ท่านฤาษีหรือเปล่าเนี่ย พี่ครับ นี่ใช่ท่านฤาษีหรือเปล่าครับ คน ตอนนี้เนี่ย ท่านฤาษีนะ ผมยังไม่แน่ใจนะว่าใช่ท่านฤาษีท่านเดิมหรือเปล่าหรือว่าใช่ไหม
ผมว่าน่าจะไม่ใช่นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ปกติแกต้อง ผมยาวกว่านี้สิ ผมเจอผมไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เลยนะ แต่หน้าตาแกนะก็คล้ายคลึงนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าอาจจะเป็นเสือสมิงได้นะบางทีเนี่ย ผมจะลองเรียกแกดูนะแต่ผมขอไม่เข้าใกล้นะเพราะว่าเสี่ยงอันตรายมากเลยครับพี่ เออซุงเคอ แม่ซุงเคออะ หนูไม่ทับป่วยอะ ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ท่านจริงๆนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยคุ้นนะหรือว่าเราไม่ได้มาหาท่านนานนะแกเลยเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ก็น่าจะใช่นะ
ผมจะกล่าวว่าจะมาเยี่ยมท่านนะแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจนะว่าใช่ท่านฤาษีที่ผมจะมาเยี่ยมหรือเปล่านะ เพราะแกเนี่ย แล้วว่านี่ จะกลับกันดีไหม ผมไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ต้องให้พี่ๆลุงป้านาทุกท่านนั้นดูอีกทีนะ
ใช่
แต่รอบที่แล้วเนี่ยมันฤาษีเนี่ยให้หวยเรามาด้วยนะ แล้วก็ไม่ถูกนะ
อืม ใช่ แต่ผมว่ากลับกันดีกว่า
ผมก็ ไม่กล้าขอหวยท่านนะเพราะว่าแต่ว่า มันมีพี่ๆสั่งให้มาขอหวยนะ
ใช่
บอกว่าให้แก้มืออีกรอบนึงนะ ผมเนี่ยไม่อยากให้พี่ๆลุงป้านาเสียตังค์นะ ก็ครับแต่ผมว่าผมเนี่ยจะกลับกันดีกว่ามั้ง กลับกันดีกว่าไหม
ใช่นะ ลอง
แล้วเราขอเดินทางกลับกันก่อนนะ ไป
ฮะ
เรากลับกันเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาจะให้หวยเรา
มัน ท่านบอกท่านจะให้หวย ผมไม่ได้ข้อเลยนะ เมเหรอ
เฮ้ยเขาพยักหัวด้วย ผมว่าเขาให้หวยนะ
เมีย
เฮ้ยเขาพยักหัวนะ
เอามาเอาไว้ซะนะ ผมถามท่านว่าใช่ไหมจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ ให้มาเอานั่นแหละ หก พี่ครับหก 6 3นี่คือผมไม่ได้ข้อนะมันท่านนะแกจะให้มาเองนะ638
โอ้
มีคิดยังไงบ้าง638นะ ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะ628ใช่ไหม
ใช่
เลขเหมือนกับเลขท้ายของอันนี้เลยป้ายรถของพี่แดงเลยคันใหม่อะ พี่แดงก็ซื้อมาคันหนึ่งนะ เดี๋ยวพ่อเหนื่อยพลาวเหนื่อยพลาวแล้วนะพ้องเนี่ย ท่านบอกทางเหมือนท่านจะให้หวยสองตัวหรือเปล่านะ มาเอานั่นแหละ สอง
อ๋อ
28ครับพี่ๆ เหมือนแกนะให้28มานะ โอ้เดี๋ยว โอ้ท่านบอกว่ามีอีกนะ ท่านให้3มานะ เดี๋ยวรอดูนะว่ามีอะไรนะ39เหรอ เหมือนท่านนะให้39มานะ ผมเนี่ยไม่อยากจะรบกวนท่านมากนะ ในใครโผล่เสีย ในใครเสีย เหมือนท่านเนี่ย ท่านจะพูดไม่ได้นะ ผมว่าเนี่ยผมได้เลขเด็ดมาจากท่านนะผมว่า ผมกลับก่อนดีกว่านะ แดดเริ่มจ้ามากครับผมคืออยู่ตอนนั้นน่ะเสียงอันตรายผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่านี่ใช่ท่านฤาษีที่ผมเนี่ยเคยเจอมาหรือเปล่านะเพราะว่า ผมเคยเจอในแกน่าจะผมสั้นกว่านี้นะ แต่ว่าเวลามันผ่านไปเร็วนะ เราก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวพี่ๆไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ